ย่างบ้านโย่งครับแขกรับเชิญคุณภาพสุดๆเทิดศักดิ์ใจมั่นครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เทิดห่างกับพี่โย่งกี่ปี
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โยง
นี่เธอเกิด16ไง
ใช่ครับ
นี่มึงเหมือน08เลย
พี่ไม่น่าพูดคำนี้เลยนี่นะไล่เตะ
เขามาแล้วแต่พี่
ใช่
ไอ้
มีเรื่องกันเลย
เทิดปากดีด้วยนะไอ้เทิดเรียกเลยไอ้โย่งมึงมานี่
จริง
จริงเหรอพี่
จริง
แล้วก็กูก็เข้าไปเลยนะแล้วมึงรู้ป่ะไอ้เทิดอยู่ไหน
อยู่ไหน
ไอ้เทิดไปอยู่ข้างหลังเลย
นี่เขาพยายามเป็นจุดศูนย์กลางนักบอลมีปัญหาเอ้ยมึงมาเดี๋ยวกูคุยเขาเคลียร์
เคลียร์ให้คุยให้
บางคนอะ แฟนมันมาพร้อมกันสองคนเลย
แต่ออกจากปากพี่นะไม่ได้ออกจากปากผมนะ
กู ให้กูเล่าเรื่องเวียดนามไหมกูเด็กที่ถามนี่มันไปกูนี่กูบอกไง
โอ้โหพี่เรื่องนี้ไม่น่าเล่า ใส่ชูรสไหมพี่
ไม่มีที่บ้าน
ไม่มี
ไม่มี
นี้ไม่มีชูรสเพราะกูรู้ว่าขนาดไม่ใส่ชูรสมึงยังรู้
อ๋อไม่กินชูรส หวานแล้วเห็นไหม
เข้าตัวเองแท้ย่างบ้านโย่งสนับสนุนโดยร้านกาแฟฮารุดอท คอกซิเคิลไทยแลนด์ ร้านอาหารญี่ปุ่นนานามิ ย่างบ้านโย่งครับมาพบกับ EP อีกหนึ่ง EP ที่แขกรับเชิญคุณภาพสุดๆเทิดศักดิ์ใจมั่นครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โย
แขกรับเชิญ โดนหลอกมาคนที่ไหนเนี่ยนี่เป็นคนที่สี่
คนที่สี่โอเค
กูหลอกมาได้3 คน
ไม่เป็นไรผมเต็มใจมาครับ
ก่อนหน้านี้ผมได้ยินมาแล้วว่าพี่แอบไปบ่นกับทีมงานผม
บ่นว่าอะไรเทิดพูดมาเลยเดี๋ยวกูวันนี้กูมีเรื่องขายมันเยอะ
กูไม่น่ารับปากเขาเลยว่ากูจะมา เพราะกูโดนเผาแน่นอนกูโดนเผาแน่นอน
ไม่ตั้งใจมาอยู่แล้ว
มึงเคยเห็นมันได้บนโต๊ะแล้วกูจับขามันเปล่า
เอาแล้ว
โอ้โหยังจำแม่นเลยโอ้โห
เนี่ย เอาแล้วเอาแล้วหัวเทปก็โดนซะแล้ว
ลาดพร้าว 71มึงจำได้ไหมที่กูห้ามมึงอะ
โอ้โหตายแล้ว
เออพรุ่งนี้แข่งไอ้เหี้ยอย่าเต้น ไม่ได้พี่ผม ลองนี่เลย
ไม่เถียงด้วยเรื่อง
แข่งจะไม่เลีกอะ
เมา
นี่ กูจับนี่นะไอ้เหี้ยโมอยู่รอบๆนะ
ตายฮะ
โอ้โหไปเธอเต้นกูไม่กลัวอะไรกูไม่มีคนจ่ายบอลให้กู โอ้โหเขาเมาแล้วเขาขึ้นบนโต๊ะเลยนะโอ้โหเป็นสุดยอดเวลาเขาเมานี่ คือเขาดังเลยนะเขาคิดว่าเขาคือเทิดศักดิ์คือดังวะ
ล่ะ พี่เทิดผมว่าแย่แล้วล่ะเทปเนี้ย
โอเค
โอเค อ่ะก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับฮารุดอท
ใช่ใช่
ก็ยังอยู่กับเราวันนี้ก็มีอีกหนึ่งผู้สนับสนุนครับพี่เทิดพี่โย่งครับคอกไซเคิลนะครับแก้วทั้งเก็บความร้อนเก็บความเย็นวันนี้เขาก็เห็นว่าเราเนี่ยนั่งดื่มกันมาหลายเทปแล้ว
มึงกินร้อนเลยเหรอ
คือโอ้โหมาถูกจังหวะพอดี
โซดาร้อนเลยไม่ธรรมดา
นี่เป็นไงอ่ะ
ไม่สบายพอดี
อืมอืมอืม
รายการเราเนี่ยพิธีกรน่าจะหนักแล้วทำไปสัก 2-3 EP
ไม่สบาย
พิธีกรใหญ่ ฝีแตกแล้ว
นี่ยังไม่หายเลย
เลยยังไม่หายเลย
EP นี้ผมเจ็บคออีกดูท่าทางจะไม่ได้สักกี่เทปหรอก
ไหวไหวต้องไหวสิ
วันนี้ก็เลยได้โอกาสเลยคอกไซเคิลเขาก็เลยใส่น้ำร้อนได้ด้วยพี่
ครับ
น้ำเย็นเนี่ยโอ้เขาบอกว่าอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืน
วันนี้เราจะให้เทิดศักดิ์ไปปะ
เดี๋ยวมีให้พี่เทิด
โอ้โหนี่มันคือคนแรกเลยนะ
ถูกต้อง
ไม่ได้เหรอ
คนอื่น
ไม่มีของกำนันใดๆ
ไม่ เฮียอะไรเลย มาที่แบบทุกๆคนอยากมาเพราะเห็นเป็นรายการที่แบบเรตติ้งกำลังมา
โอ้เป็นไงเรตติ้งลงมา
เป็นไงไม่
เฮ้ยคุณสุชัยนี่ง้วนอะ
ไม่
พอส่งของแบงของโก้ไปแล้วง้วนบอกเฮ้ยถ้าว่างเมื่อไหร่รีบบอกเลยนะเพื่อน
เอ
นี่แน่เป็น
เอ๊
อ
ไง
เป็นไงเป็นไง
ได้ได้โอเค
แต่ว่าสุชัยจ๊บตอนนี้ก็ไปเยอะแล้ว
ไปเจอที่อุดร
เออ
ของมึงนี่น่าจะสูสีกันแต่สุชัยจ๊บนี่ข้างหลังไม่น่าจะเหลือเลย
พี่เล่นอย่างเงี้ย ผมไม่รู้นะพี่เล่นเขาเองนะ
อ้าวไม่รู้อ่ะ
เพราะฉะนั้นผู้สนับสนุนเข้ามาได้เลยถูกไหมพี่โย่งครับ
โอ้เข้ามาเลยครับเพราะว่า
ยินดีมาก
ตอนนี้มีหลักๆก็คืออารูดอท นะแล้วก็
อืม
อารุดอนอยู่กับเรา
นานามินี่เขาจะมีแจมเข้ามา
โอ้
นานามิคือร้านอาหารญี่ปุ่น
ว้าว
โอ้ตอนนั้นไปพี่โก้ไปไงปิดร้านเลย
แล้วโอ้
โอ
เห็นอยู่ตามดูอยู่
้
ก็ไอโก้กินปลาดิบ ไอแบรนด์กินขนมจีน
โอ้เขาบ่นจริงนะ
พี่เลือกอ่ะพี่เลือกอ่ะ
เขาบ่นเลย
ผมไปหาเขาไปเจอเขาที่สนามที่แบงคอกเขาบ่นเลยนะเขาบ่นเลยแบบ
ก็ถูกอ่ะก็เลือกอ่ะเลือกให้กินขนมจีน
เลือกปฏิบัติอ่ะ
ไม่แต่คุณนี่ยังดีนะนี่ดูยังมีนี่ของ
ขนมจีนอาหารญี่ปุ่นมาอาหารอีสานแล้ว
คุณยังมีตับหวานนะ ไม่
แล้วคราวหน้าเราเคยใช้กินอะไร
ฮะ
ผักขม
เฮ้ยมึงว่ากูเป็นป้าบายเหรอ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงคุยไปนะพี่เทิดครับรายการสบายๆนั่งทานได้เลยพี่
ครับผม
กินได้เลยเทิด
กินเลยครับ
วันนี้เมนูมีอะไรครับเทิดศักดิ์มา
เพิ่งซื้อมาเลยนะ
ไม่ทำแล้วเหรอ
เฮ้ยร้านนี้อร่อย ร้านส้มตำข้างหน้านี่คือบอกตรงที่เด็ด ตับหวาน ตับย่าง ก้อยคั่วเนื้อนะแต่ว่าก้อยคั่วต้องสั่งกินไม่ได้กินเนื้อไม่ได้
อืม
เพราะว่ายังเด็กอยู่ ผมยังไม่ขึ้น <laughs> ยังไม่ถึงขวบตำข้าวโพด
ตำข้าวโพด
แล้วเดี๋ยวหมูย่างกับเนื้อย่างกำลังจะมา
เนื้อกับหมูยังมีอยู่เหมือนเดิม
แต่ว่าเธอเขาไม่กินเนื้อไงเขา
เหรอพี่เธอไม่กินเนื้อเหรอ
จะ
ไม่กินเนื้อนานแล้วครับ
นับถือให้เกียรติ
โอ้โห
มึงจะหัวเราะดิ
หลุดแน่นอนวันนี้ พี่เทิดเนี่ยโอ้โหหลายคนก็รอเหมือนกันในคอมเมนต์ จริง
ไม่จริง
จริงพี่เทิดห่างกับพี่ยงกี่ปีอายุ
2 ปีไหมพี่โยก2 ปีแล้ว3 ปีอะ
จริงเหรอ
ประมาณเนี้ย
ไอ้เทิดเกินหนึ่งเลย16
16ครับ
2 ปี
พี่ยงหนึ่งไม่พี่ยง12
มึงคิดดูดิไอ้มดไอ้เทิด16อ่ะ
เดี๋ยวเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป นี่เกิด14
ใช่
แต่คนเรียกพี่งวนอ่ะ12ไอ้งวน <laughs> จริงตามก็ดิ
ไม่พอดีอย่างงี้คือกสิกรไง คือเตี้ยเกิด1อะไรนะ10นะ
ใช่พี่เตี้ย11
11กูเรียกไอ้เตี้ยใช่เพราะว่าคือพวกสนิทกัน
เพื่อนกัน
แต่กับพี่อู๊ดนี่เขารุ่นไหนไม่รู้แต่กูเรียกพี่อู๊ดนะ
พี่อู๊ดรุ่นอ่อนแบบพวกนี้
เพราะว่าดูหน้าเคารพไง
คือเรียกพี่ไม่ได้ตามอายุ
เพราะกสิกรส่วนมากเมื่อก่อนผมจะอายุเยอะ
ใช่ใช่
อายุเยอะนี่เธอเกิด16ไง
ใช่ครับ
16
นี่มึงเหมือน08เลย
อุ้ยไม่น่าพูดคำนี้เลย
นี่ดีกว่าโอ้โหนี่เมนูเนี่ย ได้รับการยอมรับมากคือ
โอ้เมื่อกี้เห็นแกปรุงอยู่
ยำปลากรอบ
เฮ้ยแต่ยำประกอบบ้านนี้อร่อย
อร่อยมากเลย
มันยังไงฮะที่มาของการยำประกอบตรงนี้
คือยังไงมึงต้องไปตลาดมีนบุรีก่อน
วัตถุดิบอยู่ที่นั่น
วัตถุดิบอยู่ที่นั่นคือร้านที่ตลาดมีนบุรีเนี่ยเขาจะเป็นร้านขายประกอบขายทุกอย่างนะพวกปลาหมึก
ปลาแห้ง
แล้วก็อีกร้านเป็นร้านขายไก่ไอ้ขายไข่ไก่อย่าเพิ่งกินใจเย็น เอาได้กินเลยกินเลย เขากำลังนี่อยู่นะ
อืม
แล้วเขาสองคนเป็นพี่น้องกัน
อ๋อ
เป็นมุสลิม
อืม
แล้วเวลาพี่ไปเนี่ยเขาชอบคือเขารู้จักเขาแฟนคลับไง
รู้จักรู้จัก
อืม
ไปซื้อปลากรอบนี่ เขาถ่ายนี่ด้วยนะลง TikTok อ่ะ
เออจะซื้อมาให้เธอสักกิน
เออพริกอร่อยยังเลยอะพี่พริกอะ
พริก
เออ
พริกอร่อยมาก
ใช่ เดี๋ยวแดกแต่พริกเลยนะครับ แล้วก็ปลากรอบเขาสดใหม่หมด
อืม
มันเป็นปลาเขาเรียกอะไรนะปลา เขาเรียกปลาเกล็ดขาวอ่ะ
อืม
แล้วก็เอามาใส่มะม่วงหิมพานต์ นะ
มันคุกยังไงพี่คุกยังไง
แล้วก็โอ้โหทุกอย่าง
คลุกแล้วคลุกแล้วพี่เอาคลุกเมื่อกี้
โดยเฉพาะกินกับเก๊กฮวยร้อนๆนะ
ใส่มะนาว
อือหือ
ใส่ชูรสไหมพี่
ไม่มีที่บ้าน
อ๋อไม่มี
ไม่มี
นี้ไม่มีชูรสเพราะกูรู้ว่าขนาดไม่ใส่ชูรสมึงยังรู้เลย
อ๋อไม่กินชูรส หวานแล้วเห็นไหม
เข้าตัวเองแท้
นะ
ไม่น่าชมเลย
นี่เราใส่ชูรสเองนะ
เข้าตัวเองแท้
เออ
เพราะมันนี่คือเมนูกับแกล้มของแท้
คือไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดกี่ปีนะพอมากินหมด
หมดใช่อันนี้
เนี่ยหมูย่างไอ้เนี่ย
แนะนำว่าปกติพี่โย่งทำให้กินอยู่แล้วอร่อยไหมฮะ
อร่อย
อืม
อร่อยดีก็อยู่นู่นไม่ค่อยกินอะไร เขาอยู่สิงคโปร์นี่เขาอยู่สิงคโปร์รู้ป่ะ นี่กูจะบอก
โคตรพูดเลยพี่โอม
คุณบรรยายนะตอนที่ทำไอ้เป็นมาม่านะ ต้องให้เทิดศักดิ์เป็นพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ทำไม
เฮ้ยแต่เขาเก็บเงินได้เยอะเขากินมาม่าตลอดเลยก็ไม่รู้ผม ก็ไอ้แบรนด์ในสิงคโปร์ไอ้แบรนด์พวกกินอาหารธรรมดาถูกไหม
แล้วพี่งวนนะ
ฮะ
พี่งวนไปบ้างพี่เจ้า
เฮ้ย ไอ้จ๊าบก็น่าจะกินเหมือนมึง เฮ้ยจริงๆโอ้โหไปนี่เขาแบบเขา
โอ้
น่าจะเต็มตู้เสื้อผ้าลังเอาไว้ใส่เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าเอาไว้ใส่มาม่า
ก็ชอบอ่ะเลยไง
ฮะ
ก็ชอบอ่ะ
เอาเขาแรงมาม่านะ
นะ
นี่เวลาเขากลับ
พี่ยงคนหมด
นี่เรื่องตลกคืออะไรวะนี่จำมาเลยนะ ตอนที่ไปสิงคโปร์นะเขาบอกเลยนะพี่มาเหรอพี่ต้องเอาอะไรมาฝากผมนะเอามาม่ามาเยอะๆ บอกเอามาม่ามาเยอะ
เป็นเพราะอะไรพี่ชอบอ่ะเลยไง
เอา
เขาประหยัดหรือไง
ไม่ใช่
เก็บตังค์หรือไง
ไม่ได้ ไม่ใช่พี่โยงอ่ะขอไปเฮ้ยพี่โยงมาเหรอพี่
เออ เออ อ๋อถ้าพี่โยงจะบินเข้าสิงคโปร์
ไม่เมื่อก่อนพี่โยงไป
ไม่หมายถึงว่าที่ไปตอนนั้นไป
ผมเล่นอยู่ที่นั่น
เล่นอยู่ที่นั่นไง
อ่าอ่า
แล้วพี่โยงไปแข่ง
เหมือนเราไปทีมชาติอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วไอ้เธอเขาก็แบบพี่มาพี่อย่าลืมนะแบบนี้
หิ้วไว้หน่อยเหรอ
มาม่าโอ้โหเขา
ครับ
คือที่นั่นอาจจะเป็นแบบอะไรที่แบบสุดยอดครับอะ มันโคตรประหยัด เฮ้ยแต่มันได้ดีนะมันเรื่องประหยัดมันเยอะแต่กูเล่ามึงแยกกูเล่าเรื่องแมคโดนัลล์ไหม
<laughs> ไม่มี
<laughs> เฮ้ยแมคโดนัลล์นี่กูนะ
อ่าอ่า
กูก็ไปนั่งกินแมคโดนัลล์อยู่กับใครไม่รู้เนี่ยสองคนอะนักบอลนี่แหละแล้วก็ไอ้เทิดนะหน้ารามไงแมคโดนัลล์เดอะมอลล์ไงจำได้ไหม
โอ้โหคนนาน
แล้วก็ตอนนั้นเขาอยู่กับ
ซ้อมที่กกท
นี่นานยังเนี่ยนานนานแล้วสมัย
นานแล้วตอนที่เราเล่นทีมชาติเขาอยู่กับเล็กไง
อ่า
กกท
พอดีเล็กก็ทำงานใช่ไหม
เล็กคือใคร
เล็กก็คือภรรยาเขาเนี่ยแหละเขาก็มาเจอกันอะไรเงี้ยก่อนที่เล็กจะกลับมั้ง
อ่า อืม
กูเสร็จปั๊บเรียบร้อยเธอก็กินอยู่บอกเล็กเอาอะไรป่ะ
อืม
เดี๋ยวไปซื้อให้
อืม
เธอกินบอกอ๋อไม่เป็นไรกินกับพี่เทิดเหลืออยู่นิดเดียวอะ
เขาไม่กินอะไรเยอะหรือเปล่ามื้อ่เย็นผู้หญิง
ใช พี่โย่ง
ไม่
ก็แบบเออ
อ่ะ จ้องนางอย่างเดียว
ไอ้เทิดสะกิด
อ่ะแย่ดู
ไม่ได้กิน
ทำไมเปลืองเงี้ย
โอ้โห เฮ้ยแต่สุดจริงๆจะรู้ไหมเอาไม่รู้นะไอ้เทิดจะอยู่กับใครนะ
อ่า อืม
แต่เวลาไอ้เทิดไปกินกับพี่นะทุกจังหวัดนะ
อืม อ่า
ไอ้เทิดออกตังค์
กินอะไร
วิสกี้ เอ้าทุกที่นะเอาบางคนบอกเฮ้ยไอ้เทิดแม่งกว่าจะคงก็จะว่าเฮ้ย
อ่า นี่
กับพี่นี่ไอ้เทิดเฮ้ยเท่าไหร่พี่
เต็มที่ นี่
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
นี่พี่ก็กินทุกคนกินหมดแหละใช่ป่ะล่ะพี่โย่งเวลาออกไปเอ้ยไปนั่งกินนะ
เอออ่าอ่าอ่า อืม
กินแล้วมันก็ต้องต่อ
อืม
ไปนู่นไปนี่
ไอ้
ติดลมติดลม
นี่ของแท้นี่กินแล้วต้องต่อ
คือพอกินแล้วอ่ะแล้วมันต้องต่อ
อืม
คิดดูอ่ะหมดเมื่อก่อนอ่ะ
ครับ
เทโรเนี่ย
อ่า
ซ้อมอยู่เนี่ย
หนองจอก
แกคิดว่าเข้าไปในกรุงเทพไกลไหม
โอ้ไกลนะยุคนั้นยุคนี้ก็ไกล
เอ อซ้อมยังไงก็ไป
ตอนนั้นถนนสองเลนน่ะ
สองเลนเองด้วย
เออ
ไอ้โมว่าคุณขับรถได้มันอ่ะ
<laughs> แล้วไปแล้วเจอตลอดเอาเจอที่ไหนนั่ง
อืม
ไอ้โมลูกน้องไอ้เทิดเลย
อ่าตั้งแต่นู้นนะตั้งแต่ยุคนู้นนะยุคเทโล้
โอ ไอ้โมนี่คือไอ้เทิดพูดซ้ายซ้ายขวาขวาเลยหลายเรื่องอ่ะ จะให้กูเล่าเรื่อง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ให้กูเล่าเรื่องเวียดนามไหมอุซเบกิสถานนี่มันไปกูนี่กูบอกให้
โอ้โหพี่เรื่องนี้ไม่น่าเล่า
เวลาไอ้เทิดไอ้โมแลกเงินนะ มันจะไม่แลกแบงค์100 ดอลนะ
อ่า
คือเมื่อก่อนถ้า100 ดอลเวลาแลกคืนมันจะได้เงินเยอะ
เดี๋ยว
อ่าอ่า
กูไม่
ไอ้เทิดไก่โมจะเป็นคนคู่เดียวที่แลกเงิน10 ดอล20 ดอล50 ดอล
มันเป็นเศษมาไม่เป็นไม่เป็นแบงค์ใหญ่ว่างั้นไม่เป็นเพราะว่า
ใช่ มันทำอะไรมันต้องหารสอง เนี่ยกูเล่าแค่นี้แหละ
โอ้ย
ดีแล้วพี่เราแค่นี้
เพราะอะไรรู้กูนี่อยู่ในเหตุการณ์ตลอด
เราต่อไม่ได้ แล้วเราต่อเรื่องใหญ่
กูอยู่ในเหตุการณ์ตลอดช้อปปิ้งเนี่ยเขาไม่ค่อยไปหรอกสองคนเนี้ย
อ่า
ออกไปข้างนอกเฮ้ยพี่ไม่ไปผมไม่ไปแล้วพอไม่ไปเอานับเศษละนับเศษแล้วที่นั้น
จะเข้าเรื่องไม่ได้
ไอ้นึกออกคุณหรอ
บางเรื่องมันพูดสุดไม่ได้
เอามึงถามไปเทิร์นบ้างดีกว่า
เคยเห็นกินวอลวูดกินแล้วแบบเมาไหมเมาสุดแค่ไหน
ก็
เออ
หลับๆนิดนึง
ใครๆก็บอกว่าพี่โย่งโอ้โหกินแบบกิน
กินเยอะ
เออ
เก่ง
ผม
ใช่ใช่
กินเยอะกินเยอะไม่เชื่อเราก็ลอง
เก่ง
ต้องไปปากี
ใช่จำแม่นเอ้ย
ไปปากี
ขากลับมากินไวน์
อืม
กินกินเราก็กินชนโดนนั่งกันเรียงเป็นแถวกินกินพี่โย่งกิน
ใช่
กินอีก
ตอนนั้นเรากินไวน์ เรารู้แล้วคือเธอนั่งติดกูไง
หมายถึงกินบนเครื่องบินนะ
กินบนเครื่องบินเพราะเราเล่นเสร็จแล้ว
เครื่องบิน
แข่งจบแล้ว
กัปตันเขาก็ให้เรากินอยู่แล้วแหละเพราะเรากินเราก็ไม่ค่อยนี่อะไรใคร
อืม
คือกูกินหมดแก้วเพราะว่าสไตล์กูรู้ว่าเธอกินไม่หมดหรอกแต่กูอยากกินไง อ้าวพี่กินปั๊บกูหมดแล้วถ้า คือสมมติกูหมดสักสามมันหมดสักหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
สไตล์มันเนี่ยสไตล์
อืม
ผมกินเร็วอ่ะ
เธออะ
อ่า
อุ้ยดูท้องดิ
โอ้เขา
แต่กูอยากกินเพราะว่าแต่สุดท้ายแล้วมันก็ดูแลกูนะ
อ่า อืม
มันก็เอากูนั่งรถไอ้ที่เขาขนกระเป๋าแล้วก็ลากมา
ลากออกมา
แล้วก็ภรรยาก็มารับจากรถเข็น
ใช่มันก็เอารถเข็นมาส่งให้พี่เอ๋พี่เอ๋ก็ ลากไปต่อ
โอ้ยมีแต่เรื่องเล่าสนามนะวันนี้ไม่ได้คุยเรื่องฟุตบอลกันนะ
เอาเรื่องนี่ดีกว่า
เดี๋ยวค่อยคุย
อะไรอ่ะ
เรื่องฟุตบอลอ่ะตั้งแต่เล่นมา
โอเค เล่นมาเลย
พี่เทิดที่เป็นคนสุพรรณบุรี
ใช่ครับ
เป็นคนสามชุก
ถูกต้อง
แล้วจากสุพรรณเนี่ยมันเข้ามาเล่นฟุตบอลจริงๆจังๆตอนไหนพี่เทิด
พี่มาเรียนราชดำเนินพี่สาวก็อยากให้เรียนสายพาณิชย์
อ่า
สมัยก่อนเราก็อยากเรียนสายพาณิชย์ประกอบอาชีพ
มันเป็นสายอาชีพ
ใช่เมื่อก่อนเขาก็อยากประกอบอาชีพช่างกลอะไรเงี้ยสายพาณิชย์เราก็ไปเรียนทางนั้น
อืม
มีวิชาติดตัวเพราะงั้นพอเข้าพาณิชย์ราชดำเนินตอนนั้นตอนอายุอะไหรพี่
15 10
ก็น่าจะเข้ามาปวชไหมถ้าในรุ่นนั้นใช่ไหมเหมือน
ปวช
ปวช
เป็นม
ปวชใช่
เหมือนเป็นมปลาย
ปวชปีหนึ่งใช่
อ่าใช่ ต้องไปคัดเลยเหรอพี่ตอนนั้น
ไปคัดแล้วก็ซ้อมแล้วเขาก็รวมแล้วก็เรียกแล้วก็เล่น
อ้าวเขาก็รวม ตอนนั้นราชดำเนินถือว่ามีชื่อเสียงหรือยังยุคนั้น
มันก็เริ่มเขาเริ่มทำฟุตบอลมาจริงจังแล้วเริ่มสนับสนุนแล้ว
อืม อ่า
แล้วเขาก็ส่งบอลเป็นกรมละอาชีวะอะไรเงี้ยสมัยก่อนซิโก้มันเล่นพาณิชย์กรุงเทพ
ครับ อื
อ่า
ใช่
พี่โก้ที่เข้ากรุงเทพครั้งแรกคือพาณิชย์กรุงเทพ
ถูกต้องสมัยพี่ช่อยพาไป
อันนี้คือพาณิชย์ราชดำเนินรุ่นพี่นี่มีใครบ้าง
ที่เล่นรุ่นเดียวกันไอ้ทอนเนี่ยทอนสรภูมิ
อ๋อตอนนี้รุ่นเดียวมึงเหรอ
ใช่แอ๊ะพงเทพอ่ะ
รู้จัก
จะพี่โอจาก
พงเทพไอ้นี่นะพงเทพที่เป็นนักร้องอะ
มาเล่น
ตรงนี้ก็โดนจำนาน
ไม่ใช่พงเทพแจวชำนาญนะพี่
ใช่เด็กได้อ่ะ
แต่ก็เท่ากับว่าเหมือนกับเป็นรุ่นที่เริ่มต้นแรกๆของพาณิชย์ราชดำเนินที่
ถูกต้องเริ่มต้นเลย
เน้นฟุตบอลเลย
ใช่เริ่มต้นเลยเริ่มแรกเลยใช่ครับ
มาเน้นฟุตบอล
หมูย่างบ้านผมเนี่ยเป็นไง
อ่ะ ชิมหมูย่างก่อนครับพี่นี่
กินนี่คุย
ต้อง
อันนี้น้ำจิ้มวาซาบินะ
นี่นี่ว่ะ
น้ำอ้าว
ผักหน่อยไหมผักหน่อยไหม
ไม่กินน้ำจิ้มวาซาบิด้วย
ไม่ถ้ากินผักเผื่อมันจะได้ขึ้นมาหมายถึงว่าผักจะได้ขึ้นมาใหม่
พี่เดอร์ต้องไปชิม
เป็นไง
พี่เดอร์ต้องชิมอันนี้ก่อน น้ำจิ้มวาซาบิเขาอะ
มึงกินบ้างวาซาบิเถิดอ่ะ
เก่งครับ
นี่เดี๋ยวลองดู
ชิมครับพี่
หมูนี่โอ้โหนี่ขุนมานะ
ขุนมาอีกแล้ว
เนี่ย
คือ
หนีน้ำมาจากแพร่
มาพี่โย่งไปออกรายการไหนนะไม่เคยคุยเรื่องแฟนเลย
อ่ะ
ไม่มีใครรู้เลยว่าแฟนพี่โย่งสวยแค่ไหน
โอ้
เดี๋ยวอีกหนึ่ง EP กูจะออกรายการแฟนกูล้วนๆเลย
เสียดายตอน นั้นอ่ะไม่เลิกกันสักที
ทำไมอ่ะ
เล็งอยู่
ยังอยู่เหรอ
ไม่เลิกสักทีเล็งอยู่แล้วพี่โย่งไม่พาสนามเลย
ยอด ว่าทำไมเวลาไปเที่ยวชวนไอ้เธอเข้าห้องน้ำเธอไม่เคยเข้าเลย
ไม่แต่เขารู้อยู่แล้วพี่เอ๋ออกหลายรายการแล้ว เคยเขาบอกว่าแต่ก่อนเป็นระดับพริตตี้ระดับท็อปเมื่อก่อนน่ะ
สวย ใช่
ใช่ไหม
พิตตี้โตต้า
ถ้ารถก็รถปอร์เช่สมัยเนี้ย
กูไปจุดมา จากรถโตต้าเลย
รู้เปล่าตอนหนุ่มๆโอ้โหคารมดีมาก
เป็นไง นะโอ
ใช่
้
ไปร้านเนี่ยเวลาคุยกับพวกแม่เวลาเขาไปร้านเขาจะพูดยากแบบจัดแจงโอ้โหเขา
ไอ้เธอมันรู้ไอ้เธอมันรู้ พอเธอมันขอ
บอกพี่ไปด้วย
ไปด้วย
เอาไงจะเอาพาณิชย์ราชดำเนินหรือเอาเรื่องพี่เอ๋ให้จบ
เอา ไม่งั้นคุยไม่จบ
เดี๋ยวคุณไม่จบ
เอาเรื่องนี้ก่อน
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากพี่
เห็นไหมล่ะ
พองั้นก็เป็นบอลนักเรียนที่เข้ามาเรียนกรุงเทพแล้ว
ใช่
มันก็มาเจอสมรภูมิของฟุตบอลเป็นไงพี่ตอนนั้น
มันไม่ได้คาดหวังหรอก เราแค่เล่นแล้วเราสนุกเราชอบ
คือ ตอนนั้นมันมีทุนเรียนไหมทุนนักกีฬา
มีเรียนฟรีปวชปี
ก็คือ
1ปี 3พี่เรียน
เรามาคัดฟุตบอลมาดูพี่ยงกินผักเนี่ยแล้วก็โชว์ทุกกล้องเลยเรื่องของเรื่องเอาทุกกล้องเลย
อร่อย
พี่จะเล่าให้ฟัง พี่ไม่รู้แหละเล่นเป็นเด็กเราก็เล่นปวชปี 2ปี 3ไปเล่นตลาดหลักทรัพย์ถามพี่โยง กับอาจารย์อาหารทรงงามทรัพย์สมัยก่อนทำตลาดหลักทรัพย์ บอลถ้วยคอถ้วยขออะไรเงี้ยเราก็เล่น
หลักทรัพย์ก็ส่งทีม
ส่งทีมเราก็เล่นเรื่อยมา
ครับ
พี่โย่งนี่เขาเล่นกสิกร พี่โย่งพี่เตี้ยพี่ง้วน
พี่ง้วน
ไอ้น้อง
พี่เนาะ ชุดนั้นชุดกสิกรชุดที่เขาได้แชมป์กรีนครับเอเชียอะไรเงี้ย
เอเชีย
ตอนนั้นตลาดหลักทรัพย์เขาก็ดันขึ้นมาสมัยนั้นเขาเอาพี่ง้วนมาเล่นด้วย ดึงมาเล่นกับพวกพี่
ไอ้ง้วนอาจารย์จากกสิกร
แจ๊คใครอะบีแดงอะไรเงี้ยพวกนักบอลทีมชาติเก่าพี่ดำธนิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาเล่นด้วยกันอุ่นเครื่องนี่นะไล่เตะ
เป็นแจ็คใช่ใช่ ใครไล่เตะใคร
จะต่อยกูแล้ว
นี่ไล่เตะพี่
เขามาไล่เตะพี่
ใช่
ได้
แล้วมาไล่เตะเขาทำไม
เล่นทีมของ
อ๋อ
ตอนนั้นแข่งกัน
แข่งกัน
ก็คือถ้าสมมุติว่าในยุคนั้นก็คือเขาก็ถือว่าโนเนมเป็นเด็กขึ้น
ใช่
โอ้
มาอย่าง
ใช่
ยเล่นดี
งี้ถูกไหม แต่ว่าในแง่ของแบบความมีชื่อเสียงมันไม่ได้มีเท่ากับเทียบกับกสิกรถูกไหมล่ะ
ได้
ถูกต้อง
อยู่ดีๆมาโดดเด่นมาแบบโอ้โหคล่องปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอย่างงี้เอาไล่หัวเลยเหรอ
ไม่ใช่
คือกองกลางกู
สะสม
สะสมแล้วก็ไอ้หนอกเลยบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวเราจะเตะเทิดนะ ต้องสลับกันเตะ
มัน
มันจะไม่ได้เหลือง ก็สลับกันเตะโอ้แบบไอ้ง้วนก็ห้ามนะ
อ๋อเพราะพี่งวนเขาอยู่ฝั่ง
ไอ้ง้วนอยู่หลักทรัพย์ไง
ไม่ตรงๆไว้ว่าพี่เป็นเด็กอ่ะพี่ก็ไม่ยอมไว้บอกเฮ้ยพี่ทำไมเตะอย่าแรงอย่างนั้นน่ะเราก็ไม่ยอม
นี่
เราก็เอาเราบอกเฮ้ยพี่ไม่ได้เตะอย่างนี้เหมือนจะโดนใบเหลืองใบแดงมีเรื่องกันเลย
ปากดีด้วยนะ แล้วพอแข่งเสร็จจะต่อยกันนะ
จริงเหรอ
ไอ้โทษเรียกเลยไอ้โย่งมึงมานี่
จริงเหรอพี่
จริง
แล้วก็กูก็เข้าไปเลยนะแล้วมึงรู้ป่ะไอ้เทิดอยู่ไหน
อยู่ไหน
ไอ้เทิดไปอยู่ข้างหลังเลย เมื่อก่อนก็มี
ตัวใหญ่
น้องไอ้นี่ไง3 คนนะทองมริวันนะ เขาก็บังแล้วก็มีง้วนคอยห้ามเลยเนี่ย โหเมื่อก่อนนี่เจอกันแบบไอ้นี่เลย
จ่าทหารจ่าประพันธ์เนี่ยห้าม
แต่จุดพีคอยู่ไหนรู้ป่ะ พอเขาเข้ามาอยู่ทีมชาติไป เขาเพิ่งติดทีมชาติตอนนั้นพี่แป๊ะครั้งแรกเขาเข้ามา กูไอ้ตี้ไอ้หนออะไรอยู่ทีมชาติแล้วจ้ะเขาเข้ามานะเขาเดินแบบ
รู้ว่าเคยมีแผลกันอยู่
มันโต
ไม่เราก็เขาเราก็ไว้
เราคือเราอ่ะ พอเข้ามาทีมชาติ เราไม่มีเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะเรารู้ว่ามันเล่นดี
เข้ามาด้วยฝีเท้า
เข้าใจไหม
ยอมรับด้วยฝีเท้า
มาเราเข้ามาปั๊บมันก็เหมือนแบบโอ้โหเฮ้ยกูเพิ่งไปท้า
ตัวรีบเลย
ต่อยพี่เข้ามา
กูจะโดนลุมหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูไอ้ที่ไอ้หนอนมันติดบนนะโอ้เข้ามานั้นแต่ว่าเราก็ไม่มีอะไรหรอก
แต่พี่เขาดีมาก
ใช่ใช่เพราะเราไอ้นี่
ดูแล
เขาแบบเล่นกันแบบมึงเล่นเลย
คือนอกสนามมันนอกสนามนะในสนาม
ก็คือจบมันจบแล้ว
ใช่ใช่
พี่เทิดเล่ารัดไปนิดนึงพอจากพาณิชย์ราชดำเนินเนี่ยมันประสบความสำเร็จไหมในยุคบอลเด็กตอนนั้น
พี่ได้แชมป์ไหม พี่ได้แชมป์แล้วพี่ก็เล่นคือช่วงที่มันได้แชมป์อ่ะพี่ก็เล่นบอลถ้วยคอถ้วยขอสมัยก่อนมันเป็นบอลถ้วย
เราก็ขึ้นมาเล่นบอลถ้วย
แล้วไล่รุ่นถ้วยพระราชทานแล้วไล่ขึ้นมาจนมาเล่นถ้วยกอ ทันพวกพี่โย่งกันแหละบอลถ้วยกอบอล
อันนี้คือเล่นในนามของตลาดหลักทรัพย์
ถูกต้อง
ตอนนั้นทำไมหลักทรัพย์มันไปเชื่อมกับราชดำเนิน
เหมือนว่าดึงไปซ้อมที่สนามมสว
เขาดึงมา
เขาดึงมา
หมายถึงว่าหลักทรัพย์เนี่ยมีส่งทีมเข้าเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปเอาตัวของ
ดูเด็กบางคนที่เด่นแล้วก็มีนักบอลมสวมาช่วยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนใครไปเล่นหลักทรัพย์ได้งานด้วยนะ
ได้งานด้วย
ได้งานด้วยก่อนได้งานด้วย
ใช่
ของพี่เทิดก็คือเรียนไปด้วยแล้วก็เล่นหลักทรัพย์ไปด้วย
แล้วก็ด้วย
ได้ตังค์เยอะไหมตอนนั้น
1,500 บาท
ต่อ
ต่อเดือน
นี่คือเงินเดือน
เงินเดือนครั้งแรก
เงินเดือนจากการเล่นฟุตบอล
ใช่
แล้วมีค่าเบี้ยเลี้ยงซ้อมต่างหากไหม
เบี้ยเลี้ยงวันละ150
เนี่ยเมื่อก่อนเขามีเบี้ยเลี้ยง
มันมีเบี้ยเลี้ยงเมื่อก่อนเขามีเบี้ย
เลี้ยงเพราะฉะนั้นก็ช่วงนั้นก็คือไม่ได้ รบกวนที่บ้านเลย
ไม่รบกวนเลย
ก็อยู่ได้
อยู่ได้
พี่เทิดนี่ไม่เคยมาบ้านพี่โย่งเลยฮะ
ไม่เคยครั้งแรกเล่นเฮโรเขาเป็นคนที่ชวนมาให้มาซื้อบ้านแถวนี้
เล่าให้แฟนรายการฟังเร็วๆแต่ก่อนเทโรเนี่ยหลักของเขาคือสนามซ้อมสนามแข่งเนี่ยอยู่ที่
หนองจอก
หนองจอกเรื่องจากหนองจอกมาบ้านพี่โย่งตรงเนี้ยคุ้มเกล้าเนี่ยไม่ไกล
มันข้ามฝั่งมา
ไม่ไกล
มันไม่ไกล
แต่ตอนนั้นเมื่อ20 ปี
25 ปี
เป็นยังไงฮะที่นี่
หมด <laughs> หญ้าสูงกว่าพี่โย่งอะ <laughs> พี่โย่งเขาดูเขาอยากมาอยู่แถวนี้เขาชอบบรรยากาศแถวนี้
เขาชอบแบบปลีกวิเวก
เขาชวนนักฟุตบอลหลายคนเลยเฮ้ยมึงมาดูแถวนี้
ซึ่งทุกคนก็
เออ
เอาแต่มันก็ไม่ดู
ฟังแกแต่ไปซื้อที่อื่นหมด
ไอ้นี่ซื้อกรุงเทพกี่ฐาน ไอ้พวกเนี่ย
ผมมาซื้อเมื่อยี่
โอ้โห มาซื้อเมื่อกี่ปี
ผมมาซื้อ7 ปีแล้วเนี่ย
โอ้โหจะปีแล้วพี่โย่งเจริญหมดแล้ว
แต่พี่โย่งเขาซื้อตั้งแต่โหเกือบ30 ปีแล้ว
ไม่มีอะไรนะมันป่ามันเลยนะหนองจอกเลนเดียวสองเลน
ไม่เรารู้อยู่แล้วว่าอนาคตต่อไปอะ ยังไงสุวรรณภูมิมันต้องนี่แล้วจ้ะ
มาแน่ ผู้มาก่อนการ มาเสิร์ฟตลอดนะฮะหมูเนี่ยพี่เพราะว่าเดี๋ยวพี่เทิดอยู่ถึงตี 3นะบอกพี่โย่งมาแล้ว
ถ้ามดอยู่พี่ก็อยู่
กลับมาพี่เทิดก็เรียนไปด้วยแล้วก็ได้เล่นที่ตลาดหลักทรัพย์พี่โยงต้องเล่าให้ฟังสมัยแกขึ้นมาใหม่ๆนี่คือเทคนิค
นั่นดิ
ทุกอย่างเหมือนที่เราเคยเห็นตอนพีคๆเลย
ใช่เล่นดีเล่นดีพี่เป็นคนบอกพี่เปียก
นี่ใช่เนี่ยเรื่องจริง
ให้ไปเอาเทิดมาจากตอนนั้นพอหลักทรัพย์เสร็จไปเล่นอยู่กรุงเทพนะ
ใช่
กรุงเทพมหานคร
ให้พี่เปียกไปเอามายังไงบอกว่าถ้าอยากได้แชมป์นะไปเอาเทิดมาให้ได้
ใช่ใช่พี่ยง ใช่ใช่พี่ยงพูด
คือกลางไม่ได้มีตัวที่แบบคอยเคลียร์เกมไงใช่
สร้างสรรค์อะไรเงี้ย
เพราะไอ้เทิดมันมีสองหน้าเข้าใจป่ะ
<laughs> เนี่ยไม่
ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหรอไม่ใช่ตอนนั้นก็ไม่ใช่ไหม
อะ
มันก็พอมีแต่มันเริ่มลอยแล้ว
เฮ้ ยไอ้ตอนนั้นเขา
โปะสลวยสวยเก๋อยู่
เฮ้ยตอนนั้นเขานี่นะเขาผมก็สีทองนะ
อะไร เขาย้อมผมน้องผม
สงสัยที่ร่วงเพราะตอนโดนผมเลยนะ เขายกผมสีทองเลยนะ
หรือเอาตัวแบบสมัยรุ่นนั้นแหละแต่ละคนอ่ะมันก็มีผม
เอ้ยเขาขึ้นแบบ
เป็น
สีทองมีไปฮิตกันไปยอม
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นตอนนั้นคือเขาซื้อตัวมาเลยจำค่าตัวได้ไหมพี่เทิดเขาซื้อเท่าไหร่ยังไง
เขาบอกว่า200,000
200,000
เราก็ไม่รู้
เขาบอกนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาคุย
เราก็ไม่รู้นะ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่แบบผู้ใหญ่พูดคุยกันโดยที่แบบไม่ได้ออกมาทางสาธารณะ
ไม่ออก
ใช่คือเฮ้ยเมื่อก่อนเวลาซื้อตัวนี่เขา
ไม่มี
เขาไม่ออก
ไม่ได้เหมือนปัจจุบันนี้
ครับ
เขาก็นักข่าวก็
ก็เดา
เดากันไป
แต่ตอนนี้คุยได้แล้วมั้งเงินเดือนตอนนั้นเทโล
30,000
30,000ใช่
30,000
<laughs> ถามพี่ยง
ได้
คำว่า30,000นี่คือมัน30,000ตามเรทของตัวทีม
ทีมชาติแล้ว
ทีม
ชาติ
สูงสุดแล้ว
ชาติใช่ทีมชาติ
ทีมชาตินี่คือแม็กซิมัมแล้ว
27,500
อันนี้คือหักภาษีเลยไง
หักภาษี
ภาษีแล้ว
ใช่
ก็คือถ้าเรทสูงสุดของสโมสรก็คือเป็นดีกรีทีมชาติ
เราน่าจะสูงที่สุดแล้วยัง
ใช่ สูงแล้วใช่ครับ
ในทุกสโมสรเมืองไทยนะ
ใช่ใช่
อ๋อตอนนั้นเนาะตอนนั้นเนาะ
แต่ช่วงนั้นเทโลเขาเป็นทีมชาติเยอะ
แต่วันนั้นเขาอยู่กับโค้ชโอ่งเขาเล่าให้ผมฟัง ว่ามันเหมือนแบบว่าเขาก็เป็นขาใหญ่ในเทโลอ่ะ เวลาเขาได้ฟรีคิกใหญ่ขนาด
โคตรใหญ่
อ๋อฟรีคิกนี่เบอร์3
ไหน <laughs> ตอนเล่าให้ผมฟังพี่โย่งเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องฟรีคิกเนี่ยเพราะมันมีเจ้าประจำอยู่แล้วถูกไหม พอได้ฟรีคิกเนี่ยบอลวางปุ๊บปกตินี่คือซ้ายพี่โอ่งขวาพี่โย่ง
ก็
ตอนนี้พอเขาเข้ามาใหม่นี่คือเขาได้ฟรีคิกเขาถือมาเลยใช่ไหมเขาถือบอลมาเลย
หรือบัฟตั้ง
ปึ๊บ
เธอไปอยู่ข้างหลัง ตั้งจนกว่ากูกับโอ่งจะอนุญาตถึงจะได้ยิง
แกรู้ป่าวว่าพี่โย่งอ่ะยิงฟุตบอลอ่ะหน้ากรอบโทษแม่นมาก
ติดเท้านะ
เท้าใหญ่เป็นคนที่เท้าใหญ่และแปรบอล
เข้าข้อเข้า
เฮ้ยมดไม่ใช่เข้าข้อเขาเรียกว่า ปั่นโดยใช้จินตนาการ
นี่เป็นไง
แต่เวลาฟรีคิกข้างๆเดี๋ยวมึงไปเตะเข้ามา
แต่ว่าลูกคอนเนอร์เธอไปเตะไป
เดี๋ยวกูล้อมงเอง
เพราะมึงยังอายุยังน้อยอยู่ แรงเหวี่ยงเยอะ
ก็เหมือนในยุคหนึ่งที่พี่ก็ใช้ดัชกรแล้วคราวนี้
โอ้ยไอ้โก้มันก็มาเล่นตอนหลังไม่ใช่เหรอพี่
ทันอยู่
มาฐานมาเล่นตอนท้ายๆแล้วก็
ตอนหลังแล้ว
ทัน
แล้วมันก็เป็นมือสี่ไปอีก
ไอ้โก้ตอนนั้นมีโน้ตอีกนะ
โนจักรพันธ์
ไอ้โน้ต
ไอ้โน้ตจักรพันธ์แต่พวกนี้ต้องอยู่ใต้อันนั้นกูหมดนะ
เพราะตอนนั้นเขารุ่นใหญ่สุด
โอ้โหใหญ่สุดแล้ว
กับพี่โอ่ง
พี่โอ่งเขาไม่ค่อยยุ่งเขาไม่ค่อยอยู่
ไอ้โอ่งไม่ค่อยยุ่งหรอก
เขาไม่ค่อยอยู่
ไอ้โอ่งมันจะมาตอนที่บอลแข่งอย่างเดียว แล้วก็ซ้อมก็มา
มาบ้าง
บ้างมันจะไม่ค่อยอยู่คู่กับทีมตลอดมันมีธุระเยอะไอ้โอ่ง
ตอนอยู่เทโรด้วยกันเป็นไงพี่เทิดนอกสนามก่อนอะการกินอยู่การเป็นทีมเป็นครอบครัวยุคนั้นของเทโร
นี่เขาพยายามเป็นจุดศูนย์กลาง เวลาทีม
เป็นพี่
นักบอลมีปัญหาเอ้ยมึงมาเดี๋ยวกูคุยเขาเคลียร์คุยผู้จัดการคุยพี่เปียกให้คุยนู่นคุยนี่
เคลียร์ให้คุยให้ คุยผู้ใหญ่ให้
เดี๋ยวกูใจกันอ่ะมึงก็มาจะได้นั่นกันนักฟุตบอลมันมีปัญหาอยู่แล้วเรื่องบ้านเรื่องงอนเรื่อง
อืม
ส่วนตัวนู่นนี่
แฟนเรื่องอะไรทุกอย่างมันมีหมดนะพี่โอ่งเขาบอกเดี๋ยวกูคุยให้
บางคนอะ แฟนมันมาพร้อมกันสองคนเลย
แต่ไม่น่า
เหี้ยกู
ออกจากปากพี่นะไม่ได้ออกจากปากผมนะ
อะ
ไม่ต้องบอกว่าใครอะแต่เหตุการณ์แบบนี้ก็มี
กูต้องออกไป
พี่ก็เป็นคนเคลียร์ จริงเหรอแล้วพี่เคลียร์ไง
กูก็ต้องไปรับอีกคนหนึ่งก่อน แล้วก็ไอ้นักบอลก็คาแล้วก็มันหายไปจริงๆดูทุกอย่าง
ดูทุกอย่างดูแลทุกอย่างเพราะตอนนั้นเทโรอยู่กันเป็นครอบครัวมากถูกไหมพี่
คือมันก็ซ้อมมันเย็นแล้วกินข้าวเย็นเขามีเลี้ยงข้าวเย็น
ใช่เขามีเลี้ยงข้าว
แล้วก็เก็บตัวบางทีก็เก็บตัว คือสมัยก่อนมันไม่ใช่ คือตรงๆมันไม่อาชีพเยอะขนาดแบบเราต้อง
เป๊ะทุกอย่าง
คือจริงๆมันไม่ถูกหรอกถ้าเราไป
ในยุคนั้น
อายุนั้นมันไม่ถูก
แต่ถามว่าเวลาซ้อมเราเป๊ะนะแต่ว่าการใช้ชีวิตนอกสนามมันอาจจะไม่
ใช่
เป็นอาชีพ 100% เหมือนยุคปัจจุบัน
แต่ว่าเวลาเราซ้อมเนี่ยคือเราโอ้
เราก็จริงจัง
เต็มที่
เวลาซ้อมไม่มีเล่นนะไม่มีแบบหัวลงหัวเราะไม่มีเลยเวลาซ้อมไม่ใส่กัน
เอางี้ดีกว่า ซ้อมเย็นเสร็จออกไปข้างนอกกลับมาตี 5ซ้อม 7 โมงเช้า
เพราะเธอต้องไปบิณฑบาต
ไม่ใช่ แกรู้ป่ะ
คือมันไม่ต้องกลับมาเร็ว
เจ็บคอเลย
นี่แล้วแกรู้ป่ะ 7 โมงเช้าอ่ะตอนซ้อมอ่ะ
ไม่ต้องกลับมาเร็ว
โอ้
แล้วก็ดูอ่ะเราก็จะดูหน้าแต่ละคนสภาพเป็นยังไง
ถือว่าถ้าอยู่ในเทสความฟิตเป็นยังไงฮะเทิดศักดิ์
เฮ้ยไอ้เทิดนี่ต้น คือถ้าพูดถึงวิ่งอะไรจริงไอ้เทิดมามันลู่ลม
ลม
ได้ถูกไหมพี่
เมื่อก่อนนะฟุตบอลที่จะเล่นบอลได้เก่งๆเทคนิคต้องดีใครเทคนิคไม่ดีเล่นไม่ได้เลยเมื่อก่อนนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
โอ้จับบอลลั่นๆนี่โอ้ลำบากเลยมดไม่ได้
เอา ต้องเอาตัวรอดให้ได้
เล่นยากเล่นยากแนวตัวหลอก
ขนาดเมื่อก่อนฟุตบอลมันไม่ได้แบบคอมแพคเหมือนทุกวันนี้นะ
ใช่
แต่มันก็ต้องจับบอลได้โอ้โหถ้าจับลั่นๆนี่เล่นลำบาก
เรียบร้อย
คือไม่ได้เล่นอ่ะ
พี่เทิดตัวเล็กมากเลยเนาะแต่พี่เทิดเอาตัวรอดได้ไงตอนเล่นฟุตบอลยุคนั้น
ก็ตามพี่โย่งเห็นตอนเจออะไร
ก็มันมีคนตัวใหญ่คอยป้องกันมันไง
นี่
มึงเข้าใจป่ะ
เป็นไง
นี่คอยป้องกันได้เบอร์ไหม
บอกพวกนี้นะบอกมึงเล่นไปเลยไม่ต้องกลัว
เทโรเทอทอนี่โอ้โห
ไอ้บอยเทิดไม่ต้องกลัวเมื่อก่อนเนี่ยไอ้เทิดเคยโดนเตะจนหายใจไม่ออก
จริงเหรอ
เออใช่จำได้
ใช่ป่ะที่โดนทอใช่
ใช่ตอนนั้นดึงไปเล่นกับพี่โยง
คือแต่ก่อนต้องบอกว่าฟุตบอลบ้านเรานี่โอ้โหโหดเลย
โอ้โหพี่
โหดเลย
บอส ใช้คำว่าเตะก็เตะจริงๆนะคือเตะแบบ
หยาบ
เตะจริงจังอ่ะ
เตะแต่ว่า
ไม่ได้เตะข้างล่างนะเตะข้างบน
พอเล่นเสร็จก็จบนะแต่ว่าเวลา
ก็คือในสนาม
กองหลังเมื่อก่อนนี้
โอ้โห ถามพี่โยง
นะ
โอ้โห
ปัจจุบันนี้จริงๆศูนย์หน้าหลายๆคนถ้าเล่น
ยุคนู้นนะ
เกิดเมื่อก่อนนะ อาจจะไม่มีชื่อเสียงถึงทุกวันนี้ อาจจะขาหักไปแล้ว
จริงๆถามพี่โยงนี่เรื่องจริง
เตะจนหายใจไม่ออกคือยังไง
โอ้โห
ไอ้เธอโดนเตะจนแบบแบบเนี้ยโอ้ยกูเห็นแล้วแบบ
ขึ้น
ขึ้นนะมันก็ได้มาละหาแล้วตัวมันนิดเดียวไปเตะ มันไม่เตะกูล่ะ
นี่ไงนี่
เตะไม่ได้วิ่งสวนกันสมศักดิ์คำนีบอลไม่รู้ไปไหนวิ่งสวนอะไรอย่างเงี้ย นี่เรื่องจริง
คือบางทีเขาทำเราไม่ได้เขาไปเตะพวกนี้ไง พวกไอ้โมพวกเนี้ยพวกไอ้เธอที่ตัวเล็กๆเนี้ย
พวก โลเล็กๆโอ้แต่ยุคก่อนนี่โหดจริงนะ
ถูกปะล่ะ โอ้โหไม่ได้
โหดจริงโหดจริง
ต้องเห็นตอนมันเมาเวลาเขาเมาโอ้โหตัวเขาใหญ่เท่ากูอะเวลาเมา ไม่รู้จักเทิดศักดิ์เลยนี่พูดอย่างนี้เลยนะเอาแล้วกู
ล่ะ
ไม่ใช่ ไม่เคยหาเรื่อง
พอมากินเสร็จต้องมาแวะข้าวต้มไงร้านข้าวต้มเนี่ยคือต้องเช็คก่อนว่าเฮ้ย ครบไหม คือออกไปเนี่ย
กลับมาให้ครบ
กลับมาเนี่ยครบหรือเปล่า
เฮ้ยมันอยู่ไหนกันล่ะ
ถูกเดี๋ยวออกไปกลับมาไม่ครบไอ้สัส
เดี๋ยวไม่หาย
แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นยุคที่กองกลางทีมชาติตัวเลือกเยอะมาก
เยอะ เยอะ โอ้เด็กรุ่นใหม่ต้องรอคิวนะพี่ก็รอคิว
แต่ในช่วงชีวิตหนึ่งที่สำคัญคือการไปสิงคโปร์
นักบอลไทยสมัยก่อนอ่ะคือมันไม่มีที่ไปมันต้องไปต่างประเทศเดียวถ้ามีโอกาสก็จะไป
คือถ้าจะได้เงินแสนนะมันต้องไปต่างประเทศ
พี่เทิดไปกัมพูชา
ถูกต้อง
อันนี้ดีลนี้เป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ไปยัง คาราโอเกะไปแล้ว
ไม่เคยผมไม่เที่ยว
ฮะ
ไม่เที่ยว
ถ้าแม่งเที่ยวนะขอ
ผมไม่เที่ยวไม่เที่ยวจริงๆไม่เที่ยว
ถ้าแม่งเที่ยวเราขอให้แม่งร่วงกว่านี้นะ